สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจ้อง Channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ เอ เอ็ม บี แปดเฮงเนาะครับเนาะมาอยู่กับเกมน้องวัวนำโชคครับผมน้องวัวนำโชคแห่งโชคลาภมันล่ะครับผม อยู่กับค่าย พี จี ของเฮาเนาะครับเนาะเอาสำหรับไผที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจ้อง Channel นำเด้อครับเด้อมา อยู่กับค่าย พี จี ของเฮาเนาะครับเนาะมาบ่ได้เล่นโดนแล้วเอาจักหน่อยเอาจักหน่อยมา ทุน สองพัน เนาะครับเนาะทุน สองพันเจ็ด มาจัดไปเบ็ดเท่าใดดีครับผม มา จัดไปเอาเบ็ดถึงใจเลยบ่ มาจัดไปเลยเอา เบ็ดสามสิบเลยแล้วกันเนาะครับเนาะไป เอามาถึงก็แจ็คพอตแตกเลยครับผม มาได้เท่าใดเอ้ยเก้าร้อยไปเลี้ยวครับผมบังแรกบังแรกครับผม โบกเมียใหญ่สิงครับผม เอ้ยเอาอีกเทียอืมมันน่าสิเป็นถ้วยทองเนาะ โอ้ย โอ้ยเว้าอีกแล้วเว้าแล้วเว้าแล้วอืมเริ่มแล้วเริ่มมืดแล้วกูเริ่มมืดแล้วอืม มืดตึ๊บอีหลีจริงๆโอ้โห ไปต่อครับ อืม โอ้บักโสมเอ้ยเต็มหน้ากันเลยทีเดียวได้เป็นร้อยสามสิบห้าเนาะครับเนาะสำหรับ ไผที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์อีกเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ ฝากกด ไลค์ฝากกดติดตามกดนั่นกดนี้ กดไปเมีย เนาะเอ้ยมา บักงัวมันได้กระโดดแล้วโอ้ได้ตัวเดียว โอ้ยคักขนาด เอ้ย คือบดแตกหลายๆตัวอืม น้อยใจดิ มา เอ้ยเก้าบาทสันตี เอา เว้าไปครับผมเว้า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 ซื้อซื้อเสย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่เอาเด้บ่เอาเด้โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอีหยังครับเนี่ย อีหยังอีหยัง โดดโอ้ยบ่โดดวะ ขี้ข้านโดดปานนั้นเลยติวะ เนาะ โอ้ย เอ้ยบ่มีตัวแตกอีกแล้วบักหวายมาแต่บ่มีบักตัวแตกเอ้ย โอ้ยมันแตกบ่กระเทือนแท้ เฮ้ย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 อย่าเว้าโดน เอ้ย มันสิขาดทุน โอ้ยน้อ โอ้โห สามสิบบาทรักษาทุกโรคเอ้ย โอ้ย โดดแม่โอ้ยว่าโดดเหรอ เออมาหยอกซื่อๆแม่โอ้ย โอ้ยเว้าอีกแล้วเว้าอีกแล้ว เออ สวยงามครับผมอือหือจังหวะหาวพอดีครับผม แหกปากบ่ออก <laughs> เอาบวกทอใดครับผม โอ้พันหาครับผมพันหาเจ้าว่าใดครับผมเอาพอได้อยู่ครับ โอ้ ก็ได้อยู่เด้ล่ะ โอ้ไป โอ้มันเป็นจังไดบาดเดียวนี้ โอ้ยเนาะ เอาได้อยู่ได้อยู่สิบห้าบาท แต่ก็เบา สิไปต่อดีบ่ หรือสิพอส่ำนี้หรือสิเอาจั่งใดดีชีวิต เอาโดดแม่โดดโดดไปแม่โอ้ยบ่โดดวะ โอ้ยเว้าเก่งครับผมเว้าเก่งอีหลี เออ เว้าดุเว้านั่นแท้ มาแม่ มาลองเข้าเบิ่งลองเข้าเบิ่ง โอ้โห บ่เข้าวะ โอ้เสียหัวเบิดเอ้ย มาแม่โอ้โห เว้าอีหลี เฮ้ย มันสิเหลือเท่าเดิมแล้วเด้อ แตกเนี่ยโอ้แตกหกสิบบาท แตกกระเทือนพอกระเทือน แตกมาบุ่มบั่มบุ่มบั่มใหญ่ๆจักเที่ยเนี่ยน่ะ เนาะเออ โอ้ย เว้าเก่ง เฮ้ย คือมันสิเงียบดนแต่ละบาดเที่ยนี่ เฮ้ย มันแม่นบ่ มันแม่นบ่แบบนี้ มันบ่ใช่มันบ่ใช่ เฮ้ยโดดแม่โดดแม่เออ เต้นเนี่ย มาขอแบบบั้งใหญ่ๆแบบตุ้มๆสิได้บ่น้อสิมีแววได้บ่น้อตุ้มๆกูนี่ มาบ่โอ้โห เว้าอีกแล้ว มาบ่ สมก็ได้สมก็ได้ โอ้โห ได้แค่ซองเดียว เกินไป ปาด ก็เกินไปดอก โอ้ย เบิ่ง โอ้ย ก็สิหนีนอนทันเดียวเป็น เนาะเออ เฮ้ย เอ้ยสามสิบบาท โอ้ย โอ้ย โอ้ยเบิดดากเท่ๆเบิดดากโคโลเท่ๆละบาดเที่ยนี้อื้อ เอา เบิ่งมันแตกพอกระเทือนนะท่านผู้ชม เบิ่งโอ้โห เอ้ย เอ้ย <laughs> โอ้ย เกมมันบักบ่ว่ามือนี่ มันบักแปลกๆมาแม่เออ มาลองเบิ่งอีกจักเที่ยมาอีกจักยกมา มันเป็นจั่งใดมันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใดเออสวยงามครับผมคูณสิบไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะรางวัลก้อนโตไปครับผม โอ้ได้อีกพันห้าครับผม โอ้ สั่นก็สิเซาสั่นละตัวก็ปั่นมาตั้งโดนแล้วเนาะ มันบ่ขยับเขยื้อนให้เลยมันบวกให้ท่อนนี้ก็เอาท่อนนี้แหละครับผมก็อย่าลืมครับผม เอ เอ็ม บี แปดทิ้งครับผมเอ้า ท่อนนี้ก็พอครับผมเซาเซาเซาที่แปลว่าพอเนาะครับเนาะ